ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้ผมเอาพระสมเด็จมาให้ชมนะครับ พระองค์นี้เนี่ย ผมเก็บไว้หลายๆปีแล้วนะครับ เก็บไว้นานมากๆไม่เคยให้ใครดูนะครับ ไม่เคยเอาไปเช็คนะครับ ได้มาก็เก็บเลย เหตุผลที่เก็บองค์นี้นะครับ คือ องค์นี้ผมดูแล้วมันถูกชะตาแค่นี้นะ ผมไม่มีความรู้เรื่องการดูพระสมเด็จเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ องค์นี้เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบนะครับ พูดตรงๆคือเราดูแล้วเราชอบเนาะ เราก็เก็บ เอาไว้แบบเป็นความหวังไว้เป็นความสุขเรานะครับ เวลาผมแบบเก็บไว้เนี่ยนานๆเปิดกล่องพระ มาเจอนะครับ ผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เรามีพระที่แบบมัน ถ้ามันแท้ขึ้นมานี่เรารวยเลยนะ ก็คือเหมือนแบบผมเก็บไว้หลอกตัวเองนะ เอาพูดตรงๆนะครับ เหมือนเก็บองค์นี้ไว้หลอกตัวเองด้วยแหละ แต่วันนี้นะครับทำใจเรียบร้อยแล้ว ทำคลิปลงนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่แบบมีความรู้เข้ามาดูเนี่ย แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะครับ ใครดูเก๊ใครดูแท้หรือมันหลวงพ่ออะไรสร้างเนี่ย บอกได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย ช่วงนี้ผมเห็นคลิปพระสมเด็จคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็มีแค่องค์เดียวเนาะ บางคลิปผมเห็นผมมีแบบเป็นพันๆหมื่นๆองค์เลยเนาะ เก็บไว้องค์เดียวจริงๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พระ ค่อนข้างจะก่อนทั้งองค์นะครับองค์เนี้ย พลิกไปดูหลัง เป็นรอยลานเลย ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าหักหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ผมน่าจะซื้อต่อบ้านคนรู้จักมา คือมันนานจนแบบผมจำไม่ได้ผมเช่าบ้านใครมา แต่ไม่ได้เช่ามาแพงแล้วน่าอารมณ์แบบ เช่าเหมามาแล้วมันติดมาเงี้ยครับ ส่วนตัวแบบถ้าเช่าเป็นองค์แบบนี้ผมไม่เช่านะครับ ผมดูไม่เป็นเนาะ นอกจากแบบเหมามาได้ไงนะผมเก็บ ดูด้านหลังเนาะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อ โอเคมีโอกาสไหมครับพี่ๆเป็นคือคนที่ไม่มีความรู้ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ผมน้อมรับหมดนะครับ ตัวผมเองก็ไม่มีความรู้เหมือนกันพวกพระสมเด็จพระอะไรเงี้ยไม่มีความรู้เลยนะครับ ดูด้านข้างด้านข้างมันเหมือนแบบมันก่อน แบบมันเหมือนแบบมันก่อนรอบองค์เลยผมหมุนให้ดูนะครับ สมเด็จพิมพ์อื่นก็มีนะ แต่แบบ ชุดเบญจภาคีนะมีองค์เดียวนะครับ มีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยววันหลังผมลงให้ดูเนาะ สมเด็จอย่างอื่นเนี่ยคือ มันเป็นพระเกจิยุคหลังๆนะครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วมันดูแล้วมันชอบก็เก็บไว้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะลงให้ดูนะ แต่ถ้าแบบเป็นพระเบญจภาคีพวกสมเด็จวัดระฆังวัดเกตอะไรเงี้ย มีองค์นี้องค์เดียวเลยนะครับ เผลอๆก็ไม่ <laughs> เผลอๆก็เป็นยุคหลัง แล้วผมเข้าใจผิดเองเลยเยอะ อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าของแท้มันเป็นยังไง อันนี้มันลาน ไม่รู้ว่ามันหักหรือเปล่านะครับเนี่ย ผมมันเสียวมันหักจริงๆนะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ทำไมดูไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะฮะแปลก ผมพยายามมากล้องส่องเห็นเนี่ยไหม เมื่อกี้พยายามส่องแล้วมันไม่เห็นเหมือนแสงมันน้อยไปนะฮะ เดี๋ยวลองดูหน่อย เผื่อแบบจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่มีความรู้นะ จะได้บอกผมได้ว่าพระที่ไหน เฮ้ยไม่ชัดเลย เห็นไหมครับ มัน มืดไปหน่อย โอ้ย อย่างนี้ดีกว่า ชัดกว่า โอเคนะครับ พี่ๆเพื่อน ถือว่าดูเล่นๆเนาะ เพราะว่า ผมไม่ได้มาแนะนำอะไรเลย มาเล่าให้ฟัง เอาพระมาโชว์แล้วกันนะครับ แล้วก็บอกให้ฟังว่าทำไมถึงเก็บเนาะ จริงๆผมก็มีความรู้สึกว่าอยากได้เหมือนกันนะ พระเบญจภาคีอะไรเงี้ย แต่ว่าให้เราไปเช่าเนี่ยเราก็ไม่มีตังค์ใช่ไหม เราก็อาศัยว่าแบบ อาศัยฟุกอะ พูดตรงๆนะฮะ อาศัยฟุกเนี่ยมันก็แบบเล่นพระมันก็มีความหวัง มันก็มีความสุข ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หวังฟุกหวังอะไรเงี้ย <coughs> แต่ อันนี้แค่องค์เดียวนะ ผมไม่ได้เก็บเยอะ <laughs> ถือว่าแบบ หวังฟุกน้อยนะครับ บางคนผมเห็นเก็บเป็นร้อยองค์เลยอะ นี่ให้ดูเรียบร้อยอีกทีนะครับ โอเคนะครับ พี่ๆเพื่อนแสดงความคิดเห็นได้นะครับ สวัสดีครับ